สวัสดีค่ะ รวมรถมือสอง JK ค่ะ HONDA นะคะ คันนี้เป็น Honda Accord นะคะทุกท่าน รถยนต์ปี 40 สภาพพร้อมใช้งานนะคะ เป็นรถบ้านแท้นะคะ เราก็มาแนะนำให้ทุกท่านนะคะ ได้เลือกไว้ใช้งานกันนะคะทุกท่าน ท่านใดที่กำลังมองหารถยนต์ไว้ใช้งานนะคะ สามารถติดต่อเข้าไปสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ ตามเบอร์ติดต่อใต้คลิปนี้นะคะ ถ้าถูกใจนะคะทุกท่าน Honda Accord นะคะ 67,000 บาท กระจกเป็นไฟฟ้าทั้ง 4 บานเลยนะคะ เกียร์ออโต้นะคะ ภายในเดิมๆค่ะ สภาพเดิมๆนะคะ พร้อมใช้งานเลยนะคะ เกลี้ยงสะอาดนะคะ เจ้าของดูแลไว้อย่างดีนะคะทุกท่าน เป็นรถบ้านแท้เลยนะคะ ท่านใดสนใจสามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมหรือนัดดูรถทดลองขับได้นะคะ ติดต่อเจ้าของรถยนต์โดยตรงตามเบอร์ติดต่อใต้คลิปนี้เลยนะคะทุกท่าน แนะนำให้ไปดูรถด้วยตนเองนะคะ ไม่แนะนำให้โอนมัดจำล่วงหน้านะคะ เพื่อประโยชน์แก่ตัวท่านเองสำหรับคลิปนี้นะคะ ต้องขอลากันไปก่อนมาแนะนำไว้เพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ